คือหลายคนแอร์เล่าให้เพื่อนฟังเนี่ยว่าแบบเออฉันก็ sleep train ลูกนะ blah blah เพื่อนเขาจะเป็นแบบเฮ้ยมันเป็นการสร้าง trauma ให้เด็ก อันนี้มัน trauma ไหมคะโค้ชพลอยช่วยตอบแอร์หน่อยช่วยช่วยแอร์ตอบเพื่อนๆหน่อย
คือถ้าจากประสบการณ์ของตัวเอง
<laughs> ค่ะ
รวมไปถึงนักเรียนที่มา train กับพลอย คือทุกบ้านก็จะบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ลูกทุกคนเด็กทุกคนคือเขา happy มาก แล้วก็เขาก็โตขึ้นมาเป็นเด็กที่รักคุณแม่ไม่ได้มีปัญหาอะไร คราวนี้ถ้าเกิดว่าไม่เชื่อในเรื่องที่พูดแบบนี้ก็อ้างอิงไปถึงงานวิจัยแล้วกัน
ค่ะ
ก็งานวิจัยเขาก็มีในเรื่องของเอ่อเด็กที่มีการ sleep train ถูกปล่อยร้องไห้ ว่ามีพฤติกรรมก้าวร้าวส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ในครอบครัวไหม เขาพบว่าเด็กที่เคยถูก sleep train ไม่ได้มีผลในเรื่องของพฤติกรรมที่ก้าวร้าว คือพฤติกรรมของเด็กเราจะโฟกัสแค่การ sleep train แค่ไม่กี่วันไม่ได้ เราต้องดูด้วยว่าในแต่ละวันเขาเติบโตมายังไง เราดูแลให้ความรักความเอาใจใส่เขา มากน้อยแค่ไหน ถ้าเกิดว่าเด็กคนนั้นไม่เคยถูก sleep train แต่ว่าถูกเลี้ยงมาในลักษณะที่อาจจะไม่ได้ถูกต้องเหมาะสมซะทีเดียว เขาก็อาจจะเป็นเด็กที่แบบ อือหือ
อืม